ที่ประเด็นนี้ฮะคุณผู้ชมครับ เห็นแล้วก็หนาวไส้อีกนะครับ หมอมนูญเนี่ยหลายรอบแล้วนะครับไม่ใช่ว่าหลายรอบในลักษณะนั้นนะฮะคือแกออกมาให้ข้อมูล ในลักษณะที่ใครทราบเนี่ยก็ต้องฟังแก อ่ะคุณผู้ชมฟังฮะ เห็นภาพนี้ แพร่เชื้อทางอากาศได้ หมอมนูญอ่อนมาตั้งข้อสังเกตนะครับว่าโควิด -19 นั้นเนี่ยมีความเป็นไปได้หมอมนูญนะครับอาจจะแพร่เชื้อทางอากาศคุณผู้ชมลองเข้าไปดู Facebook หมอมนูญนะครับเขียนว่าหมอมนูญเนี่ยแหละเดี๋ยวมันก็ขึ้นเอง คือหมอมนูญเนี่ยเปิดเผยสถิติการติดเชื้อในต่างจังหวัดในต่างประเทศบอกแบบนี้ครับว่ามีข้อมูลล่าสุดสนับสนุนว่าผู้ป่วยโควิด -19 ระยะฟักตัวสามารถแพร่กระจายเชื้อไวรัสทางอากาศหรือที่เรียกว่า airborne transmission ลิ้นแข็งมากพูดภาษาอังกฤษเนี่ยไม่ต่างจากวัณโรค โดยเฉพาะการร้องเพลงร่วมกับผู้อื่นสื่ออเมริกาเนี่ยลงข่าวว่ากลุ่มนักร้องประสานเสียงในโบสถ์แห่งหนึ่งที่รัฐวอชิงตันจำนวน 45 คนจาก 60 คนติดเชื้อโควิด -19 และเสียชีวิต 2 คนภายใน 3 สัปดาห์ทั้งที่ทุกคนที่มาร้องเพลงเป็นเวลา 2 ชั่วโมงครึ่ง เห็นไหมฮะ หมอมนูญบอกว่ามันไม่มีใครไอไม่มีใครป่วยนะพวกเขาป้องกันตัวเองทุกอย่างล้างมือยืนรักษาระยะห่าง 1-2 เมตรไม่แตะตัวแตะต้องสิ่งของอะไรแต่ปรากฏว่าพอสมาชิกนักร้องกลุ่มนี้แยกย้ายกันกลับบ้านบางคนก็เริ่มไม่สบายจนไปตรวจพบโควิด -19 ถึง 45 คนจาก 60 คน เห็นไหมฮะ ผมอ่านแบบคร่าวๆนะฮะคุณผู้ชมครับ นอกจากนั้นเนี่ยนะครับหมอมนูญเนี่ยบอกว่าปัจจุบันมีหลักฐานการทดลองในห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์แล้วนะครับว่าโควิด -19 สามารถล่องลอยมีชีวิต ใช้คำว่าสามารถล่องลอยมีชีวิตอยู่ในอากาศถึง 3 ชั่วโมง ต่อไปนี้ถ้าร้องเพลงตะโกนเชียร์กีฬาและมีคนอยู่ด้วยกันหลายคนคนที่ร้องหรือตะโกนต้องใส่หน้ากากอนามัยเพราะอาจอยู่ในระยะฟักตัว และไม่รู้ตัวเพื่อป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อทางอากาศให้กับผู้อื่นเป็นวงกว้างได้ นี่เป็นคุณหมอนะฮะเป็นนายแพทย์จากโรงพยาบาลวิชัยยุทธ คือผมฟังหมอวิเคราะห์แบบนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย ผมก็มาคิดว่า หมอบอกว่าเชื้อเนี่ยมันสามารถล่องลอยในอากาศได้ 3 ชั่วโมง ผมเลยมาคิดว่าเอ๊ะหรือจะเป็นแบบหมอมนูญพูด เพราะหลักฐานสำคัญหมายถึงผลลัพธ์เนี่ยนะครับ ประเทศไทยเนี่ยที่ลามมาจนถึงทุกวันนี้ได้เนี่ยส่วนหนึ่งเกิดมาจาก super spreader ที่ สนามมวยลุมพินี คนดูมวย นะครับตะโกนอยู่ตลอดเวลาเชียร์อยู่ตลอดเวลาพูดอยู่ตลอดเวลา เป็นไปตามที่หมอมนูญพูดหรือไม่ว่า พอตะโกนออกไปปุ๊บเนี่ยเชื้อเนี่ยมันสามารถล่องลอยอยู่ในอากาศได้กว่า3ชั่วโมง ฟังดีๆนะฮะ3ชั่วโมงมันจึงเป็นเหตุผลหรือเปล่าที่ทำให้คนในสนามมวยเนี่ยติดเชื้อเป็นจำนวนมาก ล่องลอยในอากาศได้3ชั่วโมงและหมอมนูญเนี่ยก็ไปเปรียบเทียบไงกับที่วอชิงตันหรือเปล่าที่อเมริกาที่โบสถ์แห่งหนึ่ง บอกว่ามีงานร้องเพลงทุกคนไม่สัมผัสกันนะคุณผู้ชมพยายามมองภาพไม่ออก ใส่แมส ไม่สัมผัสไม่จับของอะไรทั้งนั้นมีการตรวจและห้ามคนป่วยเข้ามา ไปร้องเพลงในโบสถ์เนี่ย60คน เหตุไฉนถึงติดเชื้อ45คนจาก60คน ทั้งที่พยายามรักษาระยะห่างหรือว่าเชื้อมันสามารถล่องลอยในอากาศตามที่หมอมนูญว่าเอาไว้นะครับก็ลองพิจารณากันดูผมก็มีหน้าที่เอาข่าวสารเนี่ยมานำเสนอไม่ได้ต้องการให้ตื่นตระหนกนะครับแต่การรู้เท่าทันเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องดีเอา